โลมาเชนโกอยากเจอคัมโบโซสจะให้ชกที่ไหนก็ได้ วาซิล โลมาเชนโก อดีตนักชกเบอร์หนึ่งของโลก ตอนนี้ไม่มีแชมป์โลกในการครอบครองอีกแล้ว แต่จากไฟที่ผ่านมาเขาสามารถเอาชนะริชาร์ด คอมเม่ มันแสดงให้เห็นว่าเขายังคงเป็นหนึ่งในนักชกที่อันตรายของรุ่นไลท์เวท ในตอนนี้วาซิล โลมาเชนโกชนะติดต่อกันมาแล้ว2ไฟ นับจากเสียแชมป์โลกไปให้กับทีโอฟิโม โลเปสในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว แน่นอนว่าหนทางที่จะกลับมาเป็นแชมป์โลกหลายสถาบันให้เร็วที่สุด คือการชิงแชมป์โลกกับแชมป์โลก WBO IBF และซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นไลท์เวท จอร์จ คัมโบโซส ซึ่งพลิกล็อกเอาชนะทีโอฟิโม โลเปสได้เมื่อเดือนที่แล้ว แน่นอนว่าวาซิล โลมาเชนโกนั้นอยากกลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง และเขาได้เปิดเผยหลังจากจบไฟท์ริชาร์ด คอมเม่ว่าเขาจะยอมชกกับจอร์จ คอมโบโซสไม่ว่าจะชกที่ไหนก็ตาม โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า แน่นอนอยู่แล้ว ผมอยากชกกับจอร์จ คอมโบโซส ผมต้องการโอกาสนี้ ถ้าพระเจ้าให้โอกาสนี้กับผม ผมจะรับมันไว้ ผมจะไปที่ไหนก็ตามที่ทำให้ผมได้ชกกับเขา วาซิล โลมาเชนโกกล่าวสำหรับจอร์จ คัมโบโซสนั้นเคยเปิดเผยไว้ก่อนหน้านี้ ว่าเขาอยากชกกับแชมป์โลก WBC รุ่นไลท์เวท เดวิน ฮานี่ ซึ่งทางเดวิน ฮานี่นั้นก็ตอบกับความต้องการของเขาว่าอยากชกกับจอร์จ คัมโบโซสเหมือนกัน และถ้าไฟระหว่างจอร์จ คัมโบโซสกับเดวิน ฮานี่เกิดขึ้นจริง มันจะเป็นไฟชิงแชมป์โลกสถาบันหลักทั้ง 4 เส้นของรุ่นไลท์เวท แต่ในเวลานี้วาซิล โลมาเชนโกได้ออกปากว่าอยากชกกับจอร์จ คัมโบโซส แม้ว่าทางวาซิล โลมาเชนโกจะไม่ได้เป็นแชมป์โลก แต่จากชื่อเสียงที่สะสมมา ประกอบกับฟอร์มการชกกับริชาร์ด คอมเม่ การที่จอร์จ คัมโบโซส วาซิล โลมาเชนโกมันอาจจะดึงดูดแฟนมวยได้มากกว่าไฟกับเดวิน ฮานี่ มันจึงน่าสนใจทีเดียวว่าท้ายที่สุดทางจอร์จ คัมโบโซสจะตัดสินใจยังไงนั่นเอง